กลางปีนี้เตรียมพบกับหนังรักที่จะมาทำให้ใครต่อใครใจฟู
คุณเขียนบทหนังที่มีหลายเรื่องในเรื่องเดียวเหรอ ขออ่านได้ปะ
มาว่ะ
ใจฟูสตอรี่ จากผลงานผู้กำกับร้อยล้านทั้งไบค์แมน1กับ 2 และอีเรียมซิ่งสู่ไอเดียหนังรักที่เกิดขึ้นโดยการร่วมมือของไทยเมเจอร์และ M39
โปรเจกต์นี้มันมี character เด่นอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังรัก 5 คู่อะฮะแล้วก็มี 10 นักแสดง ซึ่งเราไม่ได้เห็นหนังที่มี 10 นักแสดงแบบเป็นดาราที่เรารู้จักกันหมดเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้ว
โปรเจกต์นี้มันเกิดแรงบันดาลใจมาช่วงที่มีโรคโควิดระบาดปีที่แล้วค่ะ พอเราเห็นข่าวเห็นอะไรก็ทำให้รู้สึกว่าในความคิดเราตกผลึกในแง่ของความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อน คนรักคนในครอบครัว มันก็เลยทำให้มีเวลาในการทบทวน แล้วก็เขียนเรื่องราวบทหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมา
ก็เลยลองอ่านดูปรากฏว่าอ่านแล้วชอบมาก ถามคุณน้องใครกำกับอ่ะเขาบอกตุ๋ยไงที่ทำไบค์แมนกับอีเรมซิ่งนี่แหละผมบอกว่างั้นเอาเลย
ใจฟูสตอรี่จะประกอบไปด้วยเรื่องรัก 5 เรื่องของคน 5 คู่ ซึ่งแต่ละเรื่องจะมาทำให้คนดูใจฟูแตกต่างกันไป
จุดมุ่งหมายของเราที่เราทำเรื่องนี้เราไม่ได้อยากให้คนดูตลกอะไรขนาดนั้นแต่เราอยากให้คนดูรู้สึกว่ามันแบบอบอุ่นเวลาออกจากโรงไปแล้วรู้สึกว่าหนังน่ารักอันนี้คือตอบโจทย์เรา
ก็เลยเป็นใจฟูสตอรี่ก็คิดว่าคนดูจะดูแล้วอิ่มเอมใจ ฟูลฟีล แล้วก็ได้ความรู้สึกฟินๆกลับไปแน่นอนนะครับ
และพวกเขาเหล่านี้นี่แหละที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้เราได้ใจฟูกัน
คุณลองเล่นกับความพยายามเขาดูสิ ฉันว่าผู้ชายที่พยายามอ่ะดูน่ารักดี
รอติดตามเรื่องราวของพวกเขากับเบื้องหลังการทำงานในภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่ที่นี่ที่เดียว ใจฟูสตอรี่ 11 สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์